ฮัลโหลจ้า
พี่น้องจ้า ป้าปานานา
แล้วนะ
กินก๋วยเตี๋ยวจ้า
ไม่ทำอยู่เลยก็
โถ ลูกชิ้นเต็มปากอยู่
ก๋วยเตี๋ยวยายจ้า
ก๋วยเตี๋ยวย่ายจ้า มากินก๋วยเตี๋ยวย่ายครับนี่จ้ากินจ้ากินกับข้าวก็ได้ค่ะ
จ้ะ
จ้า อัน ผู้ใดอยากได้เนื้อแดดเดียวหมูแดด
แม่ จะยัง
เอาถั่วงอกค่ะ
คือเราเหรอ
ใช่ค่ะถั่วงอก
โอ้เจ็บแขน ตากแดดเจ็บเหนื่อยแท้ป่ะ
ทำอะไร
นี่ค่ะ เนื้อแดดเดียวจ้าพี่น้อง้จ้าพี่น้องสนใจอยากได้เนื้อเด้อค่ะเนื้อเนื้อเนื้อหมูก็มีเด้อจ้า
อู
เนื้อแดดเดียวค่ะพี่น้องขา
โอ้ยสวยๆสวยๆหนักๆเลยโอ้ย
สวยๆเลย
โอ้ย
พี่น้องอยากได้สั่งได้เด้อซอยอุดหนุนแน่จ้าสิสงกรานต์แล้วหาเงินให้เน่ๆเที่ยวสงกรานต์ก่อน เน่ๆเที่ยวสงกรานต์ก่อนจ้าป้าป้านานาแม่จ๋าหาเงินให้เน่ๆเที่ยวสงกรานต์ป้าป้านานาซอยอุดหนุนแม่จ๋าแน่เด้อจ้า
มา
เว้านี่แม่
สวัสดีครับ ลุงป้านาอาทุกคน มากินก๋วยเตี๋ยว
เห็นไหมอุ้ยตกใจ
จ้า ตกใจตกใจยัง จ้าขอบคุณค่ะ
ว้าว
ว้าว
ได้เยอะเลย
เอาค่ะเอาค่ะเอาค่ะ
จ้าเอาค่ะ
โอ้ยหอน
แม่ไปแล้วค่ะ
จ้า เบิดแล้วค่ะเคี้ยวให้หมดก่อนค่ะ
ค่ะ
เคี้ยวให้หมดก่อนค่อยเอาใหม่นะคะ ถ้าเคี้ยว
อุ้ยเฮีย
อย่าง
เนี่ย
เฮีย
เนี่ย
เฮียภาษาไทยแปลว่าอะไร
ว่าตายบนตัว
หก
เฮ้ย
เฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆยำยำแม่จ๋าสิเอาให้ไหมยำ
กินก๋วยเตี๋ยวกับข้าวนี่แซ่บก๋วยเตี๋ยวย่ายพี่น้อง
โอ้ย
กินทุกวัน
มาเด้อจ้าพี่น้องจ๋า เมื่อวานนี้ยายบอกไปกิน โรงทานก็บ่ได้ไป ค้ายาก
โอ้ยเขาจะบวช ภาคฤดูร้อนเนี่ย
เพราะว่าแต่เราบอกเขาไป บวช
เอาน้ำส้มเลยวะ
เอาแล้วค่ะมัน ส้ม เดี๋ยวน้ำตาลไง
น้ำตาล
จ้ะ
น้ำตาล
เอาพริกไม่ไฟ
พอแล้วค่ะ
น้ำตาล
ไปหิวเขา
โอ้
โอ้ใส่น้ำตาลหมดเลยแล้วก็เป็นเบาหวานหรอก
ใช่
โอ้
ใช่สันนี่เนี่ย
ว้าว
ว้าว ใส่พริก
ใส่น้ำพริก
จ้าใส่น้ำพริก
ว้าวใส่น้ำพริกด้วย
จ้า
โอ้
โอ้ ไปเอากระดาษทิชชู่ให้หน่อยค่ะ
ตลาดที่สู้ไม่มีค่ะ
โอ้
อืม
โอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งหลานพี่น้องใส่ง่ายบ่ ไปเอากระดาษทิชชู่ให้หน่อยค่ะ กระดาษทิชชู่ไม่มีค่ะสัน ไม่น่ารักเลยนะ
ใช่ค่ะ
อะค่ะ มาพี่น้อง กินก๋วยเตี๋ยวกับข้าวนี่ละ
ได้ตัวหลัง
ตะเกียบค่ะ
ตะเกียบเหรอ
จ้า รู้จักบ่ตะเกียบ
จะตะเกียบ
ขอบคุณค่ะ นี่เด็พ่อไปเอาคือมีขัน หืม เอาบ่
แม่
เอาบ่
เอา
อ่ะพี่น้อง สวัสดีเด้อพี่น้องทุกคนครับผม
เอา
ขอบคุณค่ะ โอ้ยร้อน hot and spicy
นี่นะ
เบามั่วเบาทั่ว hot and spicy ว่าซั่น ทั้งร้อนทั้งเผ็ด
เอา
โอ้ยสิได้กินบ่นี่ เอาอยู่นี่
พอแล้วพอแล้ว
ซื้อมากินบ้าน เพราะ
เพราะไปกินร้านไม่ได้
แพรว่า
ต้อง
เพราะแพรว่าเฝ้าซีน
เฝ้าจิ้นเฝ้าปลา
เอาเอาเอา
โอ้โอ้เดี๋ยวทำให้ค่ะ
ลมมันแหง เดี๋ยวเกิดอัคคีภัย
เมียนเพราะว่าเดี๋ยวช่วงนี้หน้าร้อน
เอาเอาเอา
หน้าร้อน หญ้าแห้งแหมเฟียงแห้งเขาต้องอยู่บ้านเฝ้าบ้าน ต้องมีคนอยู่บ้านนำ
อิหยังอิหยังอิหยัง
อะไร
โอ้ย
แม่
เอา ให้มันอยากคีบ คุณ กินเครื่องเดียวให้ ที่ไปใช้ที่นี่
เอาค่าข้อหรอกเนี่ย เฮ็ดดีๆลูก
พ่อหยิบน้ำให้ที่เสียใส่นี่ให้เพิ่นดูด ว่าสิซื้อน้ำแข็งใส่นี่ไปบ่ได้ สักหน่อย บ่ได้ซื้อมาให้ กินแต่น้ำเปล่านี่ละ โอ้ยตักหัวกระเม็มกินลง เอาดูดน้ำค่ะนี่น้ำค่ะ โอ้โอ้เคี้ยวให้หมดก่อนค่ะเคี้ยวเคี้ยวค่ะ
พ่อครับ
ฮ้อน
มา
พ่อ
เดี๋ยว
เจ็บพ่อ
เอา
เชื่อใครเบิร์ดค่ะ
เคี่ยวให้เบิด
เคี้ยวให้หมด ขอบคุณครับ ที่สอนพ่อ
เคี่ยวให้เบิดค่ะ
เชื่อใครเบิร์ด เชื่อใครไป
เดี๋ยวมันติดคอ
แล้วไม่ติดคอ
ค่ะน้องนี่ก็ต้องเคี้ยวให้หมดนะคะ
เนี่ย
ค่ะ
ไงไอ้เคี้ยวค่ะ
เคี้ยวให้หมดค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวมันติดคอนะคะ
ค่ะ
ค่อยๆเคี้ยวนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวทาแซมบักให้
ฮ้อนครับ
พวก น้องพิมพ์ไป เรียนสวนน้ำ เนเน่ไม่ได้ไปค่ะ เนเน่อยู่บ้านกับแม่ค่ะ
แม่ แม่ แม่เอ็นพิมพ์ให้แน่แน่แน่
พิมพ์เห็นเนเน่นะพ่อ พิมพ์เอ้ยฝากมาเลยเนเน่กินฮอด ผมแม่เอาให้ แม่ทำให้
ห่วงอย่างคือ เรียบลงเหรอ
แบบน้องอีกเหรอ
หัวบ่ ไปหาอย่างมาป่าอยู่ มันหาบ่เห็นไหม ว่ามันหลายปีแล้วเนาะ
สูบมือเดียว หัว
เรียบลง
มันแบบ นี่เล่นในกระมังน้อยๆแหละ
แต่ว่าก็เล่นได้อยู่สั้นนึงแต่ว่าอีกสั้นนึงแบบเดี๋ยวสูบให้
บายค่ะบายน้อง นี่
มันสีซึมไหมแม่ ซื้อมา
อ่ะ
ปี
มาแมน
กายหรือปีก่อนแม่
มาแมน
ไม่ใช่
แล้วตะหน่อยก็เก็บใส่กระเป๋าไว้ สงสัยยางมันกรอบมั้ง มันบ่ได้นั่นเนาะ
มันนี่เอี่ยไปสวนน้ำนี่เนี่ยบ่ได้ไปน้ำเอี่ย
เดี๋ยวชวนอยู่
เพราะว่า นี่เนี่ยไปมาแล้ว
มันออก
ป้าเพิ่นที่เอาไปน้ำ เพิ่นบอกว่าให้ไปบ่ได้เพราะว่านี่เนี่ย
ไปแล้วเจ้าบ่ได้เล่นเนี่ยเจ้าบ่ได้อยู่เนี่ยลงน้ำอย่างเดียว นี่เนี่ยมักน้ำ
ป้าเพิ่น
ก็ยังมือน่ะแค่ว่าพาไปเล่นน่ะ
ป้าพินเพิ่นว่าสิเอาไปน้ำ เนี่ยตะเกียบกับคีบก็ถือข้าง มันก็แทงตาเจ้าของ ดูดค่ะดูดดูดจุ๊บจุ๊บ
โอ้ยเผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งร้อนพี่น้อง
อืมอืม
มันร้อนหลายกินหยังก็บ่แซ่บเด้อพุ่น
ดูดเข้า อีหลาบอกพิมพ์เล่นน้ำเพื่ออีหลาบ่
จ้า
จ้า
แม่ แม่คือยัง
อย่าง
ยัง
เอาลูกอะ ยายพิมพ์เล่นน้ำเพื่อน้องเน่ๆเน่เด้อ มาไงบ่บุ มื้อแลงพุ่นที่ใดบุ
อืมอร่อยมาก
อร่อยมาก
โน่โน่
อืม
แมวแมว กูกินนมนมนมน
ของคือกินเบิดเร็วแท้
ปรุงย่างเผ็ด
ไปเรียกตังมา เรียกตั้งจังหวัดร้อยเอ็ดบอกให้เรียกเบิดประเทศพ่อ
เจออบจ
เรียนนาเรียกสส โอ้ย ถูกค่อย เออท้องกินเบิดล่ะ ปกติแม่ที่กินเบิดก่อน อะลูกอะ ลูกจ๋า
อือหือ
ลูก
เยี่ยม
แซ่บบ่ถามพ่อดู
ฮะ ว้าเผ็ดเผ็ด พ่อเผ็ด
แซ่บบ่พ่อ ถามพ่อได้ไหม
ว้า ว้า
เอาเนี่ยแม่จ๋าทำให้ ดูดค่ะดูดค่ะ อุ้ย ฮ้อนบ่ลูก นี่หลังฮ้อนบ่ พวกเผ็ดปานนั่นบ่ จนได้กินนมพุ่นบ่ โอ้ย เฮ็ดดีๆค่ะ
เอาเผ็ด
ฮ้อนพี่น้อง ช่วงนี้ก็ระวังสุขภาพแน่
ไปกินน้ำไป
บ่ว่าสิเป็นอาหารการกิน
ไปกินน้ำได้ลูกนะ ลบลบ
บ่ว่าสิเป็นทำงานกลางแจ้งกลางแดด
กินน้ำเลยเนี่ย อู้พ่อเผ็ด
อาจเฮ็ดให้เฮาหน้าวืบเป็นลมได้ ถ้ามันแดดหลายๆก็เซาเมื่อยก่อนพี่น้อง อย่าเพิ่งไปตากแดด
แม่น้ำมอย น้ำมอย
เอาลูกชิ้นไหม
ตาม
ลูกชิ้นเอาไหม เอาไหม เผ็ด แล้วแม่คีบให้
บุกี้
โอเค
ลูกชิ้น
ลูกชิ้น เบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่คีบให้
โอ้ยไปก่อนพี่น้องเผ็ด
บ๊ายบายป้าป้านานาก่อน
สวัสดีครับ
บาย
ทุจ้าพร้อม
บาย
บ๊ายบายค่ะ
อ้าว